ทุกคนใครเลี้ยงต้นนี้เหมือนแก้มอยู่ ตัวนี้คือเล็บเหยี่ยวหนามโหดค่ะทุกคนเห็นเห็นหนามเขาไหมเมื่อก่อนแก้มไม่ค่อยชอบเลี้ยงอ่ะเพราะว่าแก้มเป็นคนที่กลัวหนามนะทุกคนดูดิคือแบบ หนามแบบแหลมมาก อันนี้คือเสน่ห์ของเขาคือเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้นะคะ ทุกคนเนาะเล็บเหยี่ยวหนามโหดนะจากต้นแบบเท่านิ้วก้อยเรานะคะ เลี้ยงมาจนถึงขนาดนี้นะแล้วคือแบบหนามเขามีความสวยมากๆนะคะ ตรงปลายเขาจะเป็นหัวแดงๆนะคะ นี่คือเขาเกิดใหม่นะนี่เดี๋ยวแก้มเคยเห็นต้นใหญ่ๆนะคะ ของพี่ที่เขาเลี้ยงเท่าตัวแก้มเลยทุกคนเท่าตัวนี้ค่ะ สวยนะ สวยเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องเลี้ยงกี่ปีถึงขนาดนั้นนะคะ แต่นี่คืออยู่กับแก้มก็นานแล้วก็ก็จำไม่ได้เลยอะเลี้ยงมาจนจำไม่ได้นะคะ แล้วก็จริง ๆ ก็ขายดีนะคะ พี่ๆผู้ชายชอบเลี้ยงกัน ผู้หญิงเขาจะชอบความตะมุตะมิเนาะเหมือนแก้มนั่นแหละ แล้วทุกวันนี้แก้มก็แบบเออมามาเลี้ยงแบบหลายๆสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์นะคะ กลายเป็นว่าชอบเขาเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายนะคะ แดดร้อยฝนร้อย